เศรษฐกิจจีนต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรครับ เพราะว่ายกตัวอย่างเช่นช่วงโควิด จีนก็ดำเนินนโยบายโควิดเป็นศูนย์แล้วก็เศรษฐกิจก็เสียหาย แม้ว่าไตรมาสที่สุดไตรมาสล่าสุดเนี่ยก็จะมีตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดูเหมือนว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้น แต่ก็คาดว่าเป้าปีนี้ก็คงไม่ได้แน่ๆ อาจารย์พอเห็นภาพไหมครับว่าคนที่จะมาเป็นเจ็ดอรหันต์เบอร์หนึ่งถึงเบอร์เจ็ดเนี่ย พอที่จะบอกได้ไหมครับว่าเศรษฐกิจจีนต่อจากนี้จะไปในทางที่จะ ตึงๆเข้มๆโควิดเป็นศูนย์หรือว่าเข้มงวดจัดการกับอะไรต่างๆที่อาจจะมองว่าไม่เป็นธรรมหรือว่าเป็นทุนนิยมเลยเถิดหรือว่ามันจะไปทางเศรษฐกิจที่ผ่อนปรน เปิดกว้างมากขึ้นมันจะไปทางไหนกันแน่ครับอาจารย์
ก็ ก็เอ่อคือคือต้องเรียนอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า เอ่อคนก็ตกใจกันมากใช่ไหมครับคุณจอมพลที่เขาตกใจกันมากเนี่ยก็เพราะว่าอย่างในช่วง
อืม
วาระก่อนหน้านี้ห้าปีก่อนหน้านี้เนี่ย เอ่อมันก็ยังมีเอ่อสมดุลเอ่ออยู่
ครับ
ในขั้วการเมืองเอ่อพูดง่ายๆก็คือถ้าวันหนึ่งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงออกมาพูดอะไรนักลงทุนตกใจวิ่งหนีหมดใช่ไหมครับวันรุ่งขึ้นนายกหลี่เค่อเฉียงก็ออกมาปลอบใจตลาดนะครับวันรุ่งขึ้น
ครับ อืม
รองนายกหลิวเฮ่อก็ออกมาบอกเอ้ยเราสนับสนุนเอกชนเราต้องการเปิดประเทศใช่ไหมครับ ทีเนี้ยมันก็เหมือนมี good cop bad cop อะสมัยก่อนนะครับ
ครับ
แต่ว่าหลายคนก็บอกว่าเออแล้วตอนนี้เนี่ยโอ้โหท่านท่านรวบอยู่ท่านคนเดียวเนี่ยนะครับ มันจะยิ่งไปแบบที่ท่าน เรียกว่าเข้มข้นขึ้น ซึ่งคนเนี่ยรู้สึกว่าท่านสีจิ้นผิงเนี่ยดูไม่ค่อยสนใจเศรษฐกิจใช่ไหมครับท่านจะสนใจเรื่องความมั่นคงสนใจเรื่องสุขภาพสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมสนใจเรื่องความยากจนแต่ท่านไม่ค่อยสนใจเรื่องเอกชนตลาดหุ้นตัวเลขการเติบโตใช่ไหมครับ
อืม ครับ ครับ
คนเนี่ยก็เลยจะดูเหมือนกับว่าพอพอผลเนี่ยออกมาอย่างเงี้ยคนก็จะค่อนข้างที่จะกังวล นะครับ
อืม
แล้วก็ยิ่งในรายงานของท่านเนี่ยต่อที่ประชุมเนี่ยท่านก็ยืนยันนะว่าท่านจะทำซีโร่โควิด แล้วก็ท่านก็ดูเหมือนกับว่าคำว่าเศรษฐกิจนี่มันไม่เยอะนะครับคำว่าความมั่นคงนี่เยอะมากเลยนะครับ
ครับ ครับ
อ่าก็อันเนี้ยก็คือสิ่งที่หลายคนกลัวว่าโอ้โหอย่างนี้เนี่ยไม่มีใครทัดทานท่านเลยทุกคนเป็นลูกน้องท่านหมดไม่ยิ่งไปกันใหญ่หรอนะครับอ่าอันนี้ก็ก็
อืม
มุมมองหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมผมก็เรียนคุณจอมพลนะว่าว่าผมเองเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ย เอ่อผมก็ยังมองว่ามันไม่น่าจะแย่ถึงขนาดนั้นนะครับเอ่อเพราะอะไรเพราะว่าถ้าคุณจอมพลดูในรายงานของท่านสีจิ้นผิง นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือดูว่าตอนที่เขาเปิดตัวเจ็ดคนเนี่ยเอ่อแล้วก็คำกล่าวของท่านสีจิ้นผิงตอนที่เปิดตัวเจ็ดคนเนี่ย
ครับ
เอ่อมันมีชัดเจนเลยอ่ะคุณจอมพลว่าท่านรู้ตัวว่าเศรษฐกิจไม่ดี
ครับ
นะครับเพราะว่ายกตัวอย่างเนี่ยอย่างในคำกล่าวแนะนำกรรมการเจ็ดคนเนี่ยท่านสีจิ้นผิงเนี่ยท่านมีประโยคท่อนหนึ่งนะที่พูดเรื่องเศรษฐกิจ
อืม
โดยที่ท่านพูดคล้ายๆกับว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยพื้นฐานแข็งแกร่ง แล้วก็มีความสามารถในการอะไรกลับในการที่เรียกว่ากลับมาดีได้ใช่ไหมครับ
ครับ อืม
คือคือท่านพูดอะไรแบบนี้ก็คือท่านท่านความหมายก็คือท่านรู้ตัวว่าตอนนี้มันมีปัญหาหรือตอนนี้มันมันไม่ดีอ่ะมันขาลงอ่ะนะครับ
ครับ ครับ อืม
เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมคิดว่าคงคงคงไม่ใช่ว่าจะไม่สนใจเศรษฐกิจเลย นะครับแล้วก็ท่านจะท่านย้ำเน้นนี่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของความแข็งแกร่ง
อืม
เอ่อเรื่องของจีนที่เข้มแข็งใช่ไหมแล้วก็จีนที่มั่นคง
ครับ
เอ่อถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจไม่ดีนี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้มแข็งมั่นคงได้ยังไงอ่ะ นะครับคือมันก็มีพื้นฐานก็คือเศรษฐกิจนี่แหละนะครับ
อืม ครับ
เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็คงไม่ใช่ว่าท่านจะไม่สนใจเศรษฐกิจเลย
อืม
นะครับและมันก็มีสัญญาณอยู่แล้วนะครับว่าว่าท่านเนี่ยดูเหมือนกับว่าจะพยายามที่จะ ให้ความเชื่อมั่นกับนักลงทุนนะครับ เพราะว่านอกจากท่อนที่ท่านพูดเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยนะครับก็ยังมีท่อนที่ท่านพูดเรื่องว่าจีนเนี่ยจะเปิดประเทศมากขึ้นนะครับจะค้าขายกับโลกมากขึ้นแล้วก็โลกเนี่ยจะต้องค้าขายกับจีนใช่ไหมครับ
ครับ อืมใช่ครับ
ซึ่งพวกนี้มันก็เป็นประโยคที่ที่นักธุรกิจนักลงทุนเนี่ยอยากได้ยินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไม่ได้ออกมาบอกว่าท่านไม่สนใจแล้วอ่ะนะครับหรือเราจะกลับมาปิดประเทศเนี่ยมันไม่มีแบบนั้นมันก็เหมือนกับว่ามันก็ยังเป็นทั้งสองทางอ่ะนะครับก็คือเน้นความมั่นคงด้วยแต่ว่าเศรษฐกิจก็ต้องต้องเอาด้วยนะครับ
อืม ครับ อืม
เอ่อก็
ครับ
ก็เอ่ออันนี้ก็คือเรื่องเศรษฐกิจทีนี้เมื่อกี้คุณจอมพลเอ่อก็พูดถึง
ครับ
Zero COVID นะครับ
ครับ
เอ่อคือก็อย่างที่เราเห็นนะนะครับว่าในรายงานเนี่ยท่านบอกว่าท่านจะยืนหยัดต่อไปอ่ะ Dynamic Zero COVID เอ่อก็แปลว่า
อืม
หลังการประชุมเนี่ยไม่มีแน่นอนที่บอกว่าจีนจะกลับมาปกติเปิดเมือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อไม่สนใจแล้วเนี่ยคงคงไม่ใช่นะครับ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดว่า มันจะปิดเมืองไปชั่วกาลประวัติศาสตร์นะคุณจอมพล
อืม
ใช่ไหมวันหนึ่งมันก็ต้องเปิดนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยโอเคแต่ละคนก็ประเมินกันแล้วแต่ว่าจะประเมินว่ามันจะเปิดเมื่อไหร่ก็อ่ะล่าสุดนะตัวสภาหอการค้าของยุโรปนะครับ เขาก็ประเมินว่าน่าจะเป็นกลางปีหน้านะครับ
อืม
สถานทูตสหรัฐในจีนนะครับประเมินว่าถ้าเปิดเต็มที่อาจจะถึงสิ้นปีหน้านะครับอันนี้อันนี้คือฝรั่งประเมิน
ครับ
ส่วนถามว่าจีนมีประเมินไหมจีนเขาบอกเขาไม่มีปฏิทินใดๆ เขาไม่ให้ปฏิทิน
ครับ
นะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันอยู่ที่ความพร้อมพร้อมเมื่อไหร่ก็เปิดนะครับ
อืม
ความพร้อมเขาเขาก็ถ้าถ้าเวลาหมอจีนพูดเนี่ยหมอจีนก็จะพูดถึงวัคซีนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
ยาที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ต้องผลิตให้พอคนพันล้านคนด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามีวัคซีนมียาแล้วจบนะมันต้องมีกระบวนการผลิตที่บอกว่าปริมาณเราเลี้ยงคนพอคนพันล้านคนของเรา
อืม ครับ อืม
นะครับ
ครับ
ต้องมีศักยภาพของโรงพยาบาลที่ดีขึ้น ต้องอะไรครับการกลายพันธุ์ของเชื้อต้องไม่ดุขึ้นเพราะว่าตอนนี้ก็ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าการกลายพันธุ์ของเชื้อเป็นยังไงถ้ามันกลายพันธุ์แล้วมันอ่อนลงอ่อนลงอ่อนลงตลอดเนี่ยมันก็เปิดได้อะครับ
อืม ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ารอบนี้หน้าหนาวในอเมริกามันกลายพันธุ์ดุขึ้นมันก็อาจจะต้องระวังมากขึ้นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะครับแต่ว่าผมคิดว่า
ครับ
มันก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์เราได้คุณจอมพลคือเรื่องเปิดเนี่ยถ้ามันเปิดปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็เปิดได้เร็วมากนะ
อืม
นะครับคือคือเขาเนี่ยไม่สามารถจะบอกได้ใช่ไหมว่าเขาจะเปิดอีกสามเดือนเพราะเดี๋ยวอีกสามเดือนเปิดไม่ได้เนี่ยทุกคนก็โวยวายแย่เลยสิ
ครับ
ใช่ไหมครับเขาก็ต้องยืนยันนะว่าเขาจะเอาอย่างนี้ไปก่อนแต่อยู่ๆสมมุติมันเปิดได้เนี่ยทุกคนก็
ครับ อืม
happy ใช่ไหมครับ แต่ผมคิดว่ามันอาจจะเร็วกว่าที่ทุกคนคิดก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีภาพว่ามีวัคซีน
ครับ อืม
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของจีน มียาของจีนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดความกดดันเนี่ยทางเศรษฐกิจอะไรมันหนักหนาเนี่ยผมว่าสุดท้ายเขาก็ต้องชั่งน้ำหนัก นะครับแล้วถ้าเปิดเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะมีการดีดตัวกลับในทางเศรษฐกิจตอนที่เปิดด้วยนะครับ
ครับ ครับ เอ่อ เรื่องการต่างประเทศล่ะครับอาจารย์ ชื่อหนึ่งที่ในฐานะนักข่าวต่างประเทศเนี่ยได้ยินบ่อยกว่าสีจิ้นผิงอีกคือหวังอี้ รัฐมนตรีต่างประเทศของจีน แล้วดูเหมือนว่ารัฐมนตรีหวังอี้จะได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นในเชิงของการคุมต่างประเทศคล้ายๆ ถ้าผมเข้าใจผิดอาจารย์แก้ได้เลยนะครับ ผมเข้าใจว่า รัฐมนตรีหวังอี้จะได้ขึ้นเหมือนเป็นเบอร์หนึ่งด้านการต่างประเทศของจีนด้วยซ้ำคุมนโยบายภาพใหญ่เลย ทั้งๆที่อายุ หกสิบเก้า แล้วยิ่งอาจจะเกิน หกสิบแปด ปีไปด้วยซ้ำ อาจารย์มองว่านโยบายต่างประเทศของจีนจะเปลี่ยนไหมครับ ถ้า ถ้ามองอย่างนี้ก็อาจจะดูเหมือนว่าไม่เปลี่ยน เพราะว่าหัวหลักไม่มีการเปลี่ยน อาจารย์มองแบบนั้นหรือเปล่าครับ
เอ่อก็จริงๆแล้วไม่ใช่แค่นโยบายต่างประเทศนะครับทุกนโยบายเนี่ยดูเหมือนว่าธีมก็คือไม่เปลี่ยน
อืม ครับ
ธีมก็คือธีมที่ออกมาจากการประชุมเนี่ยก็คือความต่อเนื่องทางนโยบาย
อืม
นะครับคือมันไม่คือสีจิ้นผิงไม่บอกว่าเขาจะเลิกหรือกลับทิศทางอ่ะเขาเป็นอารมณ์ว่าฉันจะทำแบบนี้ต่อไป
ครับ
นะครับเอ่อก็คือต้องมั่นใจต้องเด็ดเดี่ยวมันเป็นสปิริตแบบนี้นะครับเรามีมรสุมเรามีพายุเอ่อแต่ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเดินทางไปด้วยกันด้วยความสามัคคีเด็ดเดี่ยวแล้วก็เอ่อต่อเนื่องเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ นโยบายเขาเนี่ยก็คือหลักๆก็ไม่เปลี่ยนเลยนะครับเอ่อแต่ผมเนี่ยก็ตั้งข้อสังเกตนะอันนี้เป็นการวิเคราะห์ของผมนะครับ
อืม
ว่ามันไม่ได้มีลักษณะร้อนแรงขึ้น นะครับ
อืม
เอ่อก็คือก็คือถ้าเราดูจากรายงานเนี่ยเอ่อมันไม่เปลี่ยนนโยบายเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้แรงขึ้นนะครับ
ครับอาจารย์ อืม
เอ่อคือยกตัวอย่างเนี่ยคือผมคิดว่าเราไม่ได้ต้องดูว่าเขาพูดอะไรบ้างนะเราต้องดูว่าเขาไม่พูดอะไรบ้างด้วยนะครับ
ครับ
เอ่อก็ตัวอย่างเช่นเขาก็ไม่ได้พูดเอ่อประโยคที่บอกว่าบ้านเอ่อมีไว้อยู่ไม่ได้มีไว้ปั่นซึ่งเมื่อห้าปีก่อนเขาพูดอย่างเงี้ยเขาก็ไม่พูดแล้ว
ครับ
ก็แปลว่าเขารู้ว่าไอ้ที่จัดการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันแรงไปใช่ไหมครับ
อืม
เอ่อเรื่องไต้หวันเนี่ยเอ่อก่อนหน้านี้เขาเคยพูดประโยคที่บอกว่าเรื่องไต้หวันไม่สามารถที่จะปล่อยไปเรื่อยๆโดยไม่มีที่สิ้นสุด นะครับ
ครับ
ซึ่งก็อาจจะหมายถึงว่าจะต้องเร่งเวลาจะต้องรวมชาติแล้วต้องใช้กำลัง ประโยคนี้ก็ไม่มีในรายงานใช่ไหมครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ย เรื่องของสหรัฐเรื่องของยูเครนพวกนี้ไม่มีเลยในรายงานนะครับรายงานก็เป็นในทิศทางบวกต้องการสันติภาพต้องการช่วยประเทศกำลังพัฒนานะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ย นโยบายคงไม่เปลี่ยนนะครับแต่ผมก็ก็คิดว่าไม่ได้มีลักษณะว่าจะแรงขึ้นนะครับคือบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องแรงขึ้น
ครับ อืม
คือคือดูจากตัวทีมเนี่ยมันอาจจะดูว่าเฮ้ยแรงขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าทีมมีแต่คนของเขาใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าผมคิดว่า ถ้าดูจาก สิ่งที่ เขาสื่อสารเนี่ยเขาต้องการลดอุณหภูมิความขัดแย้ง นะครับ
อืม
ในเรื่องของไต้หวัน
ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือเดี๋ยวหลังการประชุมเนี่ย
ครับ
ผู้นำของฝรั่งเศสแล้วก็ผู้นำเยอรมันเนี่ยจะไปเยือนจีนอย่างเป็นทางการนะครับไปปักกิ่งเจอสีจิ้นผิง
ครับ
ก็เป็นครั้งแรกในรอบสามปีตั้งแต่โควิด แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยสีจิ้นผิงก็น่าจะเจอกับไบเดนนะครับที่บาหลีการประชุม
อืม
จียี่สิบ
ครับ
แล้วก็สีจิ้นผิงก็น่านะครับที่จะมาประชุมเอเปกที่เมืองไทย เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันจะมีเรื่องการต่างประเทศที่สำคัญเนี่ยอีกอีกหลายหลายเรื่องเลยนะครับแล้วผมคิดว่าตอนนี้ภาพเขาเนี่ยก็คือเขามีปัญหาภายในอยู่มากนะครับในเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ อืม
ในเรื่องโควิดนะครับความท้าทายภายในเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตอนนี้เขาไม่ได้มีความมุ่งหมายที่จะยกระดับความร้อนแรงในเรื่องต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหวางอี้เนี่ยก็จะได้ขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องการต่างประเทศ ก็จะสะท้อนความต่อเนื่องทางนโยบายนะครับจะต้องมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่นะครับ
อืม
ซึ่งยังไม่แน่นอนว่าจะเป็นใครนะครับ
ครับ
แต่ว่า อย่างไรก็ตามในภาพใหญ่เนี่ย
อืม
ความขัดแย้งกับสหรัฐเนี่ยมันคงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
มันไม่ร้อนแรงขึ้นแต่มันไม่กลับมารักกันนะครับไม่กลับมาดีกันอันนี้ก็ค่อนข้างแน่นอน
ครับ
นะครับ
อืม
ภาพเนี่ยก็คงจะเป็นว่ารักษาระดับความสัมพันธ์ไม่ให้ย่ำแย่ไปมากกว่านี้นะครับแล้วก็คงต้องลดอุณหภูมิความร้อนแรงนะครับกับเรื่องไต้หวันเรื่องการต่างประเทศต่างๆเพราะว่าตอนนี้
อืม
ผมคิดว่าเขาก็ต้องสนใจเรื่องภายในมากขึ้นด้วยนะครับ
ครับเอ่ออาจารย์พูดถึงเรื่องภายในครับผมขออนุญาตถามเอ่อว่าตกลงแล้วแม้ว่าในตอนนี้ภาพจะชัดเจนว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงรวบอำนาจคนใกล้ชิดเบอร์สองถึงเบอร์เจ็ดเนี่ยเป็นคนที่พูดง่ายๆก็เป็นลูกน้องคนที่เคยทำงานมาก่อนหมด แล้วในสภาพสังคมจริงๆหรือว่าในพรรคคอมมิวนิสต์เองเนี่ยมีคลื่นใต้น้ำมีแรงกระเพื่อม หรือเอาเข้าจริงมีเสียงต่อต้านที่รุนแรงขนาดไหนครับก่อนหน้านี้เราเห็นป้ายประท้วงที่กรุงปักกิ่งหลายคนบอกว่าเฮ้ยก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะหรือว่าวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ก็มีลักษณะของชาวบ้านที่ประท้วงโดยการไม่จ่ายค่าเช่าวิกฤตธนาคารท้องถิ่นก็มีภาพของคนที่ออกมาประท้วงหน้าธนาคารอาจารย์มองว่าสภาพสังคมในจีนตอนนี้มีแรงกระเพื่อมภายในในลักษณะที่ต่อต้านอำนาจของรัฐบาลจีนมากน้อยแค่ไหนหรอครับ
คือผมคิดว่าความเข้าใจจากการประเมินโดยทั่วไปนะครับเอ่อก็คือสีจิ้นผิงเนี่ย เอ่อคะแนนนิยมเขาเนี่ยสูงสุดเมื่อห้าปีที่แล้วนะครับ
อืม
ประมาณห้าปีที่แล้วที่ตอนนั้นเขาปราบคอร์รัปชัน ได้ใจคนมากเศรษฐกิจจีนก็ดูดีนะครับเอ่อแล้วเขาก็แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมนะ พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรเนี่ยนะครับได้ดีมากนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็คะแนนเขาสูงมากซึ่งสิ่งที่เขาเป็นนักการเมืองที่เก่งนะคุณจอมพลคือเขาไม่รอมาจนถึงปีนี้ตั้งแต่ห้าปีที่แล้วตอนที่คะแนนเขาขึ้นสู่จุด
ครับ
สุดยอดเนี่ยนะครับ เขาก็ประกาศที่จะแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็สร้างความคาดหมายว่าเขาจะไปต่อวาระที่สาม
อืม
นะครับ
ครับ
ผมคิดว่าณขณะนี้ก็เป็นจุดที่คะแนนนิยมเขาต่ำสุดนะ
โอ้
มันก็สิบปีมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันต่ำในขณะที่เป็นต่ำในลักษณะที่บอกว่าโอ้โหคนทนไม่ได้แล้วจะต้องออกมาประท้วงเปลี่ยนเลยผมไม่ไม่คิดว่ามันไปถึงจุดนั้นนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ความเข้าใจของคนโดยทั่วไปเนี่ยก็คือคะแนนนิยมเขาเนี่ยยังสูงมากในกลุ่มคนชนบท คนรากหญ้า คนรายได้น้อยนะครับ เพราะว่าด้วย common prosperity การแก้ปัญหาความยากจนแล้วก็ด้วยภาพของการเป็นผู้นำที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวรักประชาชนนะครับเอ่อก็ก็เหล่านี้มันก็ได้ใจคนข้างล่างนะครับ
ครับ
เอ่อแต่ว่าผมคิดว่าก็เป็นที่เข้าใจกันโดยทั่วไปว่าคะแนนท่านเนี่ยไม่สูงนะครับในกลุ่มนักธุรกิจ
อืม
ในกลุ่มปัญญาชนในกลุ่มชนชั้นกลางนะครับ เอ่อเพราะว่าก็เศรษฐกิจไม่ดีนะครับเอ่อล็อกดาวน์โควิดแล้วก็การรวบอำนาจเนี่ยเอ่อก็ปัญญาชนก็ไม่ชอบอยู่แล้วใช่ไหมครับปัญญาชนก็
ครับ
อยากจะให้มีการรักษาสมดุลมีการถ่วงดุลนโยบายอย่าที่จะเอ่อเรียกว่าเข้มข้นเกินไปนะครับ
ครับ
อ่ะก็ก็อันนี้ก็เป็นภาพณปัจจุบันนะครับ เอ่อก็คือผมคิดว่าเอ่อแน่นอนนะครับว่ามันท้าทายมากขึ้นกว่าห้าปีที่แล้วคะแนนท่านก็คงไม่ได้สูงเหมือนห้าปีที่แล้ว
อืม
แต่ว่าผมผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับนักวิเคราะห์ที่มองว่าโอ้โหตอนนี้เอ่อเรียกว่าเดือดกันทั้งแผ่นดินทนกันไม่ได้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็ไม่ได้ถึงจุดนั้นนะครับ
ครับ อืม ครับ
เอ่อก็ก็นี่น่าจะเป็นภาพภาพการประเมินนะครับของผมในปัจจุบันครับ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าให้สรุปก็คือเทอมสามสีจิ้นผิง ไม่ง่ายใช่ไหมครับอาจารย์แม้แม้ว่าจะรวบอำนาจขนาดนี้แต่ก็ไม่ง่ายใช่ไหมครับ
ก็หลายคนบอกว่า เอ่อมันก็ คือมันก็ไม่มันก็เป็นโจทย์ยากนะเอ่อเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าตอนช่วงเอ่อสิบปีแรกเนี่ยท่านก็มีหลายคนให้โทษนะ
ครับ
ท่านจะโทษนายกเอ่อท่านจะโทษทีมท่านไม่ทำงานเอ่อท่านจะโทษฝรั่งเข้ามาจัดการท่านใช่ไหมครับเอ่อทำสงครามการค้าเอ่อท่านก็โทษโควิดใช่ไหมเอ่อแต่ว่าตอนนี้
อืม ครับ
ท่านต้องรับไปเต็มๆนะใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นทีมท่านหมดแล้วใช่ไหมครับ
ครับ อืม
เอ่อแล้วก็มันเป็นนโยบายของท่านด้วย Zero COVID เอ่อนโยบายอสังหาริมทรัพย์นโยบายจัดระเบียบเอ่อนโยบาย Common Prosperity คือท่านท่านเอ่อมาดูแลด้วยตัวทุกอย่างด้วยตัวเองอะนะครับ เอ่อคือคือท่านท่านไม่เหมือนกับประธานเหมา เอ่อประธานเหมานี่ไม่บริหารนะแต่ประธานเหมาต้องการอำนาจแล้วก็เอ่อเรียกว่าต้องการเป็นผู้นำสูงสุด
อืม
เอ่อแต่ว่าสีจิ้นผิงเนี่ยท่าน micromanage อย่างที่ผมบอกนะครับคือท่านลงมาดูเองทุกเรื่องเลย
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเรื่องต่างประเทศเรื่องเอ่อเศรษฐกิจเรื่องเอ่อโควิดใช่ไหมครับคือท่านมาสั่งการเองหมด นะครับเอ่อแต่ว่าเอ่อผมคิดว่าตอนนี้ความท้าทายมันก็สูงขึ้นนะครับซึ่งซึ่งผมคิดว่าเอ่อท่านก็น่าจะต้องทราบเพราะอะไรครับเพราะว่าในตัวคำแถลงในสุนทรพจน์เนี่ยเอ่อธีมที่ที่ชัดเจนแล้วก็เป็นอุปมาโวหารที่ใช้ตลอดสุนทรพจน์เนี่ย
อืม
เอ่อก็คือไม่ใช่ภาพของความรุ่งเรืองสดใส แต่เป็นภาพของเนี่ยมรสุมพายุเอ่อความผันผวนเพียงแต่ว่าเราต้องฝ่าฟันไปด้วยกันเราต้องเดินไปแต่มันเหมือนเตรียมใจให้กับประชาชนอยู่เหมือนกันนะครับว่าช่วงเวลาต่อจากนี้
อืม ครับ
เอ่อไม่ใช่ช่วงเอ่อสดใสฟู่ฟ้า เอ่อแบบนั้นนะครับเอ่อแต่ว่าเป็นช่วงที่ที่มีความท้าทายเยอะนะครับแต่ว่าก็คือท่านก็เรียกร้อง
อืม
ให้สามัคคีใช่ไหมครับภายใต้ผู้นำที่แข็งแกร่งเอ่อแล้วก็ภายใต้ความเชื่อมั่นในการยืนหยัดนโยบายนะครับแต่ว่าก็คงจะต้องเรียนนะครับว่าวาระที่สามก็จะท้าทายขึ้นอยู่แล้วกว่าสิบปีก่อนหน้าด้วยปัจจัยต่างๆเล่ามานะครับ
อืม Workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้